วันนี้พี่จะมาสอนสูตร SUPER ลัดนะครับกับอนุกรมที่ออกข้อสอบบ่อยมากๆ ชื่อว่าอนุกรม telescopic ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน เริ่มต้นจากเราจะต้องมีอนุกรมที่ชื่อว่าอนุกรม telescopic ก่อนนะครับแบบข้อนี้ของพี่นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ตอบมาเลยครับว่ามีค่าเท่ากับ 1 ส่วนด้วยนะครับข้างล่างนี้จะเป็นผลต่าง ซึ่งเราก็จะได้มาจากตัวหลังนะคือ 3 ลบด้วยตัวหน้าคือ 1 แน่นอนตอนนี้เราได้ละ1ส่วน2จากนั้นเราก็ไปคูณกับพจน์แรกของอนุกรมตัดหลังออกนะก็จะได้1ส่วน1ลบด้วยพจน์สุดท้ายนะครับตัดหน้าออกก็จะได้1ส่วน25คิดไปคิดมาหมดเนี่ยก็จะได้12ส่วน25นะครับไหนลองอีกสักข้อหนึ่งเรามีอนุกรมตัวนี้เราบอกเลยว่าจะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วนด้วยผลต่างข้างหน้าเอาตัวหลังลบตัวหน้านะครับก็จะได้7ลบ4นะครับจากนั้นคูณกับพจน์หน้าสุดตัดหลังนะครับได้1ส่วน4ลบด้วยพจน์หลังสุดตัดหน้านะครับได้1ส่วน100นะครับลองไปคิดดูนะครับจะออกมาได้2ส่วน25นั่นเองนะครับไหนลองฝากการบ้านข้อนี้ให้น้องลองไปคิดดูนะครับ1ส่วน2บวก1ส่วน6บวก1ส่วน12ไปเรื่อยๆจนถึง1ส่วน90มีค่าเท่าไหร่ถ้ารู้แล้วคอมเมนต์ลงมาเลย